มุกดาหาร วัยรุ่นขนยาไอซ์อาศัยห้องน้ำโรงเรียนเป็นที่พักยาไอซ์จำนวน 31 กิโลกรัม มูลค่ากว่า 6 ล้านบาท มุกดาหาร ตำรวจชุดสืบนำของกลางยาไอซ์จำนวน 31 กิโลกรัม ผู้ต้องหาวัยรุ่น 1 ราย มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวสืบเนื่องเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2566 ชุดสืบสวนร่วมหน่วยงานความมั่นคง สกัดจับผู้ต้องหาใช้รถยนต์กระบะลักลอบขนยาไอซ์จำนวน 31 กิโลกรัม ถูกเจ้าหน้าที่สกัดจับกุม ก่อนที่จะนำของกลางมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2566 ที่กองบังคับการตำรวจภูธรมุกดาหาร นายวรญาณ บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แถลงข่าวการบุกจับกุมพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ ยาไอซ์จำนวน 31 กิโลกรัม มูลค่ากว่า 6 ล้านบาท สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2566 เวลาประมาณ 18 นาฬิกา พันตำรวจโทสุทธิศักดิ์ สอนสะอาด หัวหน้าชุดปฏิบัติการยาเสพติด สภ.เมืองมุกดาหาร ได้กวดขันปราบปรามจับกุมยาเสพติดตามนโยบายรัฐบาล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นำกำลังหน่วยบูรณาการในพื้นที่ได้ร่วมกันจับกุมตัวนายสุภกรอายุ 25 ปี ขอสงวนนามสกุลค่ะ พร้อมด้วยของกลางประกอบไปด้วย 1 ยาไอซ์จำนวน 31 กิโลกรัม 2 รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียนกง 7770 มุกดาหารจำนวน 1 คัน 3 โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo จำนวน 1 เครื่อง พร้อมกับสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร TMB ของนายสุภกรจำนวน 1 เล่ม โดยทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าจะมีคนนำยาเสพติดมาซุกซ่อนไว้ที่บริเวณห้องน้ำร้าง ภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลคำอาฮวน อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร จึงได้ไปตรวจสอบ พบลังกระดาษสีน้ำตาลจำนวน 2 ลัง อยู่ภายในห้องน้ำดังกล่าว ได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นยาไอซ์จำนวน 31 ถุง จึงได้วางกำลังดักซุ่ม อยู่บริเวณดังกล่าว จนกระทั่งมีรถกระบะ 4 ประตูสีขาววิ่งเข้ามา และได้มีคนลงมาจากรถ เพื่อที่จะนำของกลางไปขึ้นรถ จึงได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการตรวจสอบ ทราบชื่อคือนายสุภกร พร้อมกับตรวจสอบภายในลังกระดาษ ต่อหน้านายสุภกรว่าเป็นยาไอซ์สำหรับยาไอซ์นั้นจะบรรจุไว้ในซองกาแฟสีเขียว ซึ่งเมื่อสังเกตแล้วจะมีภาษาจีนอยู่บนซองดังกล่าว ซึ่งจะมีการห่อจำนวน 2 ชั้น ชั้นแรกจะเป็นกระดาษกาวสีน้ำ ส่วนชั้นที่ 2 ก็จะเป็นซองกาแฟขนาดใหญ่ พร้อมกับ มียาไอซ์อยู่ด้านใน เมื่อนำมาชั่งก็จะมีน้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัมต่อถุง มูลค่ากิโลกรัมละ 200,000 บาท นายสุภกรได้รับว่าตนได้รับจ้างให้มารับยาไอซ์ดังกล่าวจริง โดยหากทำงานเสร็จจะได้ค่าจ้าง 15,000 บาท จึงได้ควบคุมตัว นายสุภกรพร้อมของกลาง นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหารดำเนินการตามกฎหมายต่อไป โดยกล่าวหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 คือยาไอซ์ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต อันก่อให้เกิดการแพร่กระจายในหมู่ประชาชน อันเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป ส่วนผู้ต้องหาขณะที่เจ้าหน้าที่สกัดจับกุมผู้ต้องหากระโดดเพื่อหลบหนีเกิดเสียหลักได้เกิดขาทั้งสองข้างหัก ขณะนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมุกดาหาร และชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดจะได้สืบสวนขยายผลถึงผู้ร่วมกระทำผิดต่อไป News24 เดวิดโชคชัย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน